พมอนอยู่ไหนวะทำเหี้ยอะไรวะพมอนทำเหี้ยอะไรอยู่วะ
หาหินนะหาหินอยู่
หาหี
หาหินหาหินหาหิน
อ๋อหาหิน
ขุดดินอยู่หาหิน
กูทำไมวะ
อะขุดดินหาหิน
กูที่ไหน
เออไหน จริงๆหาหินไหม
เสียงได้ เสียงรายการละ
ขุด มึงขุดดินแล้วมันจะมีหินเหรอไอ้โง่
เอาขุดลึกก็มีหินเอาหินจากใต้ดินมันมีอยู่ขุดเนี่ยเจอเนี่ยเจอหินแล้ว10
อ่าอย่าวาง
ก้อน
มาเดี๋ยวเอาหินให้หน้ากล่องมา
ต้องการ ฉันต้องการเสื้อผ้า
เอาเนี่ยข้างหน้ากล่องเนี่ยได้แล้ว
<laughs>
อย่าไว้ใจไม่ได้ เฮ้ย
ครับอย่าโดดอย่าโดด
อะไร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 
บ้านมึงพังไอ้เหี้ย
โอ้ตกใจหมด
เอา creeper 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 เข้าบ้าน creeper เข้าบ้าน
creeper เข้าบ้าน
บ้านมึงพังไอ้เหี้ยที่ผ่านแล้ว
creeper เข้าบ้าน creeper เข้าบ้าน
โอ้โหโอ้โหระเบิดบ้านเขาเรียกล้อ creeper ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เด็กเหี้ยเออไอ้แบบ ไอ้ creeper หัวควายแม่เย็ดหน้าหีจังไร
เออเออ creeper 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 เออ
กูผิดอะไรเนี่ย
มันคือ creeper เว้ย
คนใส่ creeper ใส่หมวกเลย
จังไรเหี้ย
creeper ใส่หมวกแล้ว
จังไรเหี้ย
มันคือ creeper creeper
2,000 years later.
เฮ้ยเอาซ่อมบ้านเหรอ
ไอ้สัตว์กูปั้นใต้ดินได้แต่มาดูแม่เหี้ยเหี้ยใต้ดินหน่อยสัตว์ เหี้ย กูกำลังสร้างหลุมตัวเองอยู่
อุดหลุมเลย
อะไรอ่ะมึงจะทำหลุมศพอีกแล้วเหรอมอนะไอ้อะไร
ไอ้เหี้ย
ใช่
วะเนี่ยโอ้
ไม่หลุมขุดดินไอ้สัตว์ใจเย็นๆยังไม่ตายไอ้เหี้ย
หืม
กลัว
เฮ้ยเฮ้ยสองตัวเลย ไอ้แป๊บไอ้แป๊บช่วยกูก่อน
ไอ้ข้าวยังไม่กูไม่มีข้าวกินอ่ะ
ช่วยกู มึงกูมีไอ้เดี๋ยวกูตาย
มึงมีแต่กูไม่มีเลือด
กูก็ไม่มีกูเลยรู้สึกแบบ
มึงก็มาว่ะไอ้เหี้ยมึงก็มา
อย่างว่า ตั้งอันนึงอ่ะของพี่อ่ะ
เออ มึงควรที่จะเก็บของใส่มันด้วยเว้ย
อยากบ้านแล้วปากของเหี้ยเต็มเลยแต่
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้เหี้ย
เออ
มึงไม่ข้าวมันไม่กูเหรอ
แล้วปากของ เห็นปะให้มีเอ้ยเหี้ยระเบิดเลย เห็นปะ
โอ้ระเบิดแล้ว
โอ้
ยิงเบอร์เลยนะ
อีเบอร์
มึงขยันเล่นจริงๆเลยใช่ไหม
บ้าพังอะไรเหี้ยเอา
โอ้โห
มาไปแล้วย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้านเออย้ายบ้าน
กูว่าคนแกล้งวะไรเหี้ยอะไรวะแต่
แกล้งเหี้ยเลย
โอ้ มีไอเดียอยู่มีไอเดียอยู่ไปตั้งบ้านตรงทะเลอ่ะแนะนำ
ไอ้เหี้ยอะไรมันบ้านพังบ่อยอย่างไรเลยป้าเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยอาถรรพ์เหรอ
ปลอดภัยอ่ะ
บ้าน บ้านดีเนี่ย
บ้าพัน
กูว่ากูไม่อยากอยู่บ้านแล้วกูจ๋อใส่บ้านอื่นดีกว่าเหี้ย
ไปอยู่บ้านเก็บบ้านเก็บ
มีบ้านอะไรเหี้ย ตัวเหี้ยคุยรู้บ้านกูแบบ
ไปอยู่ผู้ใหญ่บ้านแล้วไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านดู
ผู้ใหญ่บ้าน
บ๊ายบาย
ทำเลตรงนี้แล้วกัน ทำเลบ้าน
อะไรกันนะเนื้อสเต็กอะอาหารหมาโอ้อะไรกันนะ แต่คนพูดดี คนผู้ดีจริงก็มานั่งกินอาหารบนโต๊ะเนี่ยทำโต๊ะกินอาหารไว้ให้แล้ว
ไอเดียบ้านกูมึงเนี้ย
ฮะ อะไรวะ
ประตูหลับหน้าบ้าน
เออไปสร้างบ้านในนรกก็ได้ ตรงนั้นทำเลดีด้วย โอ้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 ดินดินน้ำลม
เนี่ยเฮียบ้านระเบิดแล้ว
เอา
เฮียเหมือนใครแกล้งกูบ้านกูระเบิดแล้ว
มัน
เฮียมัน แปลกๆแล้วนะอยู่บ้านก็ระเบิด
ไอมอน